สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ สี่กระดานเดินไว ออนไลน์เสียศูนย์เป็นไงครับออนไลน์เสียศูนย์วันนี้ สู้กับแฟนคลับของมหาเก้านะครับมา แฟนคลับขอสู้นะครับกับ ระดับปานกลางนะครับไม่ได้ เอาโปรแกรมที่หนักหนาสาหัสกันนะครับ เอาโปรแกรมที่พอจะเล่นได้นะครับมาเป็นยังไง วันนี้แฟนคลับของมหาเก้ายัง ไม่อยากอุบชื่อโอ้แป๊บเดียวแลกกินสาวแล้วครับโอ้ ออนไลน์ทำยังไงนะครับจึงออกมาให้กิน ง่ายๆอย่างนี้นะครับอ้าว กระดานที่หนึ่งนี้แสดงว่าเดินไวแล้วไม่ได้ตั้งใจอะไรมากนักนะครับ วางหมากไม่แข็งแกร่งก็โดน กินสามไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ นี่กระดานที่หนึ่งนะครับกระดานที่หนึ่งนี้น่าจะ จบแล้วล่ะครับ ดูให้จบนะครับเป็นยังไงนะครับ โอ้โห ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะครับมาให้กำลังใจมหาเก้านะครับ ในการจัดทำคลิปมาทำคลิปฮอตนะครับ อย่างต่อเนื่อง ได้รับความสนใจพอสมควรนะครับอ้าวจัดการนะครับ ให้กินอ่ะกินสองแล้วนะครับกระดานที่ หนึ่งนะครับขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ แฟนคลับของมหาเก้านะครับขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะครับวันนี้ ขอโปรแกรมที่ไม่แข็งเท่าไรนักนะครับ ไม่เอาระดับปรมาจารย์ระดับเซียนยังไม่ต้องการนะครับ ขอให้ได้ฝึกมือไปก่อน ส่วนชื่อเสียงเรียงนามก็อุบไว้ก่อนว่างั้นนะครับอ้าวก็ ตอบสนองความต้องการของแฟนคลับนะครับ มาเล่นมาให้กำลังใจมาผลิตรายการให้ด้วยนะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับมาเยี่ยมมาเยียน มาฟังเออมาชมนะครับ ให้ชมบางรายก็มาชมสดๆนะครับดูการเล่นนะครับ กระดานที่หนึ่งนี่เป็นยังไงนะครับ บอกเลยต่อท่านผู้ชมนะครับว่า โปรแกรมไม่หนักครับโปรแกรมไม่หนัก ไม่เอาโปรแกรมหนักสำหรับ แฟนคลับท่านนี้นะครับขอให้พอ เป็นไปได้นะครับนี่นะครับก็เข้ากิน อืม เข้ากินแต่พืชแต่พือแล้วครับ กระดานที่สองนี้ก็น่าจะ หวานเจี๊ยบ <laughs> เนี่ยหวานเจี๊ยบแล้วครับดูสิ เข้าไปปั๊บฮอตก็ตายเลยนะครับอยู่ไม่ยืด ให้กินอีกนะครับจบนะครับในกระดานที่ สองนี้นะครับ นะครับ นำต่อ สองศูนย์ ครับ มาสู่กระดานที่สามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมมาให้กำลังใจมาติดมาชมนะครับ ที่ท่านใดประสงค์ที่จะโหลดโปรแกรมเล่นเพื่อสนุกสนานนะครับก็สามารถโหลดได้นะครับ บางท่านก็ถามมาโหลดยังไงนะครับถ้าโหลดยังไงก็ถาม วัยรุ่นวัยรุ่นนะครับทุกวันนี้เด็กๆก็เขาจะเก่งมากในเรื่องเข้าโปรแกรมนะครับ ว่าโหลดโปรแกรมให้คนที่สันทัดกรณีบอกนะครับ ก็จะสามารถ โหลดโปรแกรมเข้ามาเล่นได้นะครับ เข้าไปแล้วนะครับในกระดานนี้ ไปอีกแล้วนะครับ กระดานนี้ก็จะเป็นแฟนคลับของมหาเก้านะครับ น่าจะเป็นฝ่ายกำชัยชนะอีกแล้วครับในกระดานนี้ ซึ่งเป็นกระดานที่ สามนะครับ อืม โอ้โห ตลุดเลยครับ กินฟรีอุตรุนนะครับ กระดานนี้ก็คงจะจบนะครับ นะครับเข้าฮอตไว้แล้วนะก็จะ ออนไลน์กันเทพก็จะทำอะไรไม่ได้นะครับในกระดานนี้ ก็จัดโปรแกรมไว้ไม่แข็งนะครับก็ ให้พี่น้องได้รับชมในกระดานที่ ง่ายง่ายๆบ้างนะคิดออกบอกทันนะครับ จากการฆ่าเลยครับ เพื่อให้ได้ไปกระดาน ต่อไปเลยนะครับอ่าจากการฆ่าแล้วนะครับ สิ้นลายแล้วสำหรับออนไลน์ที่จัดโปรแกรมไม่แข็งแกร่งไว้นะครับ เรียบร้อยนะครับ นำห่าง สามศูนย์ ครับ ไปสู่กระดานสุดท้ายเลยกระดานที่สี่ จะมีแต้มสักแต้มไหมสำหรับออนไลน์ หมากฮอสออนไลน์นะครับ ดูก็เดิน เดินอย่างนี้ก็ หาแต้มยากนะครับ พอแฟนคลับของมหาเก้าท่านนี้ก็ใช้ได้นะครับ เนี่ยดูสิครับ ดูแล้วไม่น่าไม่น่าจะได้แต้มนะครับ อาจจะไม่ได้แต้มสักแต้มเลยนะครับ อืม นี่ครับ การสกัดฆ่าสกัดไว้หมดนะครับ โอ้ให้กินฟรีอีกนะครับ ยิ่งแย่ไปใหญ่นะครับสำหรับออนไลน์ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจแฟนคลับทุกท่านนะ ที่ให้กำลังใจมาชมเกมบังฮอตอย่างต่อเนื่องนะครับ เข้าฮอตครับ เดินทางเพื่อจะเข้าฮอต เข้าแล้วครับ ออนไลน์ก็ทำอะไรไม่ได้นะ ได้แต่ป้องกันตนเองนะครับ มาก็ล่อยหลอ จบแล้วล่ะครับ ออนไลน์ขั้นเทพสำหรับกระดานนี้นะครับ อืม จบตรงนี้แหละครับ ขาฮอตเรียบร้อยนะครับ เหลือหมากสุดท้ายหมากเดียวให้เดินนะครับ เดินอย่างเว อย่างเวว้าอ่างว่างเดียวดายถูกฆ่าเรียบร้อยแล้วครับ จบเกมชนะขาดลอย สี่ศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ